สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้กลับมาเจออีกครั้งหนึ่งกับ GMM Z Super ช่างออนไลน์นะครับ ครั้งนี้เป็นครั้งที่ 4 แล้วของซีซั่นนี้นะครับ วันนี้เรามาอยู่กันที่อำเภอเมืองจังหวัดสระบุรีนะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยผมมีร้านแนะนำอีกร้านหนึ่งที่เป็นร้านประจำจังหวัดเลยก็ว่าได้ ไม่ใช่แค่สระบุรีเท่านั้น ลพบุรี อ่างทอง สิงห์บุรี โคราช นครนายก ใช้บริการได้หมด นั่นคือร้าน BD Communication นะฮะ ก่อนอื่นเลยผมต้องขอแนะนำตัวเจ้าของร้านทั้งสองท่านก่อนนะครับ ท่านแรกครับพี่ฝนครับ สวัสดีครับพี่ฝน
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ท่านที่สองสวัสดีครับพี่ชาญครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ก่อนที่จะไปอย่างอื่นให้พี่ฝนกับพี่ชาญแนะนำส่วนตัวอีกทีนึงแล้วกัน เชิญพี่ฝนครับ
ค่ะ สวัสดีนะคะฝนชื่อมนพรกิจศึกษานะคะ หรือในนามลูกค้าที่เรียกกันชื่อฝนนะคะ
พี่ฝนนั่นเองครับผม
ค่ะใช่ค่ะ
ครับ
ครับผมพิชาชาญครับ อ่า ส่วนใหญ่ก็จะเรียกกันชาญนะครับพี่ชาญนะครับหรือ
เรียกเฮียชาหรือพี่ชาญ
ครับผม
ได้หมดทุกอย่าง
เฮียชา
ครับผม
นี่ครับทั้งคู่คนที่ดูแลกิจการและธุรกิจของ BD Communication อยู่
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะครับลำดับต่อไปเนี่ยผมอยากให้แนะนำธุรกิจโดยภาพรวมเลยครับว่ามีที่มาที่ไปแล้วค้าขายอะไรอยู่บ้างครับ ให้เป็นพี่ชาญดีไหม
ค่ะให้เฮียดีกว่า
พี่ชาญครับผมเชิญพี่ชาญครับ
ครับผมบริษัท บี.ดี คอมมูนิเคชั่นเน็ตเวิร์ค นะครับเรา ก็เริ่มจำหน่ายจานดาวเทียมมานะครับตั้งแต่ยุคเริ่มแรกจนถึงปัจจุบันก็ได้มีการพัฒนา รายสินค้าไปเป็นพวก CCTV นะครับ
อืม
พวกงานระบบสื่อสาร fiber optic นะครับแล้วก็พวกระบบ network ต่างๆนะครับ
ขึ้นชื่อว่า Communication นี่มีเยอะมาก
ใช่ครับ ครับเป็นร่วมการสื่อสารอะไรต่างๆรวมทั้งระบบรักษาความปลอดภัยพวกไม้กั้น barrier โครงการหมู่บ้านจัดสรรต่างๆนะครับและปัจจุบันก็ขยายลายสินค้าไปในด้านของโซลาร์เซลล์
อืม อือฮึ
นะครับซึ่งก็เน้นในส่วนของพวกปั๊มน้ำเพื่อการเกษตรอะไรประมาณนี้นะครับก็พร้อมถ่ายทอดความรู้ให้เพื่อนช่างนะครับที่สนใจที่จะเข้ามาเรียนรู้ครับ
ต่อไปอนาคตจะทำอะไรมากกว่านี้ไหมฮะ
ก็ไปเรื่อยๆครับถ้ามีโอกาสนะครับ
<laughs> ฟังแล้วเหมือนธุรกิจจะขยายอะไรที่เป็นเกี่ยวกับเรื่องของความปลอดภัยหรือความบันเทิงหรือ
<chuckles> ค่ะไปเรื่อย
ครับ
พวกนี้ในโครงการที่ต้องการใช้ได้หมดเลยทุกอย่าง
ๆใช่ค่ะตอนนี้
ครับผม
ธุรกิจโซลาร์เซลล์ปั๊มน้ำอะไรนี้ก็เริ่มขยายขึ้นมาใช่ค่ะ
ขยาย
เป็นอีก product หนึ่งขยายขึ้นมา
โอ้ยเท่าที่ผมฟังนี่มันใช้ได้หลายอย่าง
นำร่องก่อนค่ะ เราต้องนำร่องก่อนเพราะว่าเพื่อนช่างเราอีกหลายท่าน
อ่า
ก็ยังมีความหวังอยู่กับเราด้วย
ครับ
เพราะถ้าเรามีธุรกิจที่เจริญก้าวหน้าอาชีพของพี่ๆช่างก็เป็นตามพวกเราเหมือนกัน
อะค่ะ <chuckles> ใช่ ใช่ ก็ตามกันไปค่ะ
ใช่ครับ
โอ้นี้ฟังไว้ดีมากนะฮะ
ใช่ <chuckles>
ธุรกิจขนาดนี้เนี่ยมีทั้งหมดกี่สาขาครับพี่ฝน
ตอนนี้มี3สาขาหลักๆอะค่ะที่เป็น
ครับ
center ของเราก็จะมีอยู่ที่จังหวัดลพบุรีนะคะ
ที่ไหนบ้างนะฮะ
จะอยู่ติด
อือฮึ
เลยบิ๊กซีใหญ่มาหน่อยนึงนะคะ
ครับผม
ก็จะมีอยู่ที่นั่น1ที่ แล้วก็อีกสาขาหนึ่งก็จะอยู่ที่ปากช่อง
ครับ อือฮึ
จะอยู่ ก่อนถึงโลตัสปากช่องอะค่ะ ก่อนที่จะเลี้ยวเข้า ซุ้มประตูปากช่องเข้าเมืองปากช่อง
ครับผม
อันนั้นก็จะมีทีมงานบริหารกันอยู่อะค่ะ
อืม อ๋อโอเคแล้วก็ที่นี่
ฝนก็จะดูแลในส่วนของตรงนี้ด้วย
มีแผนจะขยายสาขาอีกไหมฮะ
ไม่มีแล้วค่ะ เพราะ <chuckles> เดี๋ยวเอาไว้ออนไลน์ดีกว่าค่ะ
<laughs>
ไม่ไหวแล้วครับครับผม
ก็ขายได้ทั่วประเทศเหมือนกัน
ครับผมครับคงจะเป็น
<laughs> ต้องถามโอ้มาถึงจากวันนั้นมาถึงวันนี้ได้เนี่ยต้องถามว่าเริ่มต้นธุรกิจ
<laughs> ค่ะ
ที่กว่าจะมาถึงวันนี้ได้เนี่ยให้พี่ชาญเล่าดีกว่าเป็นมายังไงถึงมาถึงวันนี้ได้ฮะกี่ปีแล้วครับนี่
อืม
ก็10กว่าปีแล้วนะครับจริงๆบริษัทเราเปิดตั้งแต่พศ
10 กว่าปีแล้ว
48 อืม
2548
ครับแล้วก่อนหน้านั้นล่ะครับ
สี่ ก่อนหน้านั้นก็ทำธุรกิจอะไรต่างๆนานามานะครับ
อืม
ก็ยังทำอยู่แต่ว่าณตรงนี้เราเน้นในส่วนของตรงนี้มาก็10กว่าปีแล้วเนาะ
ครับตั้งแต่2548
ใช่ครับเพราะว่ายุคนั้นก็เป็นยุคดาวเทียมก้าวกระโดดนะครับแล้วก็
อืม ใช่
จับตรงนั้นมาแล้วก็มาทุ่มเทกับงานดาวเทียมเต็มที่
อืม
นะครับแล้วก็เติบโตมาเรื่อยๆเนาะตามประสา นักธุรกิจที่โตมาด้วยจานดาวเทียมจริงๆนะครับ
แต่ยุคนั้นนี่กล้องวงจรปิดยังไม่มา
ใช่
ใช่ครับ
ยังใช่ค่ะใช่
ใช่ไหมฮะ
ยังน้อยมากครับยังขายกันน้อยมากอาจารย์ดาวเทียมยุคแรกๆก็ขายน้อยเราต้องออกบูธ
อืม ครับ
เพื่อไปพบปะกับลูกค้าในระดับท้องถิ่นเช่นตลาดนัดใหญ่ๆอะไรต่างๆไปออกบูธมันก็10กว่าปีก่อนนะครับเอาไปตั้งเนี่ยเขาก็งงว่ามันคืออะไร
อืม เหมือนเราต้องให้ความรู้ตลาด
ใช่
ใช่ครับแล้วก็
อือฮึ
ก็เหมือนไปแนะนำตัวแล้วก็
เปิดรับสมัครอบรม
อือฮึ
อบรมช่างเสริมเพิ่มอย่างเงี้ยค่ะ
อาให้ความรู้ทางตลาดแล้วก็ให้ความรู้ช่างด้วย
ใช่
ครับ
ลูกค้ากับช่างจะได้มาเจอกัน
ใช่
ใช่ครับ
ธุรกิจจะได้เกิด
<chuckles> ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
นะครับ การจัดการถึงทุกวันนี้นะผมว่ามี3สาขากับธุรกิจที่มีหลายอย่างมากมีทั้งกล้องมีทั้งโอ้โฮเมื่อกี้ที่เฮียพูดมีเรื่องความปลอดภัยอะไรอีก
เยอะค่ะใช่ค่ะ
แบ่งกันดูแลจัดการยังไงฮะ
ก็ส่วนของเฮียนี่ก็จะดูเรื่องเทคนิคช่างแล้วก็ product ใหม่ๆที่เข้ามาอะไรอย่างเงี้ยค่ะส่วนของฝนจะดูแลเกี่ยวกับสาขาเรื่องพนักงานทีมงานการ ออเดอร์สินค้าการจัดโปรโมชั่นแล้วก็ เรื่องสต็อกสินค้าการขายอะไรเงี้ยจะอยู่ในทีมฝนขนส่งอะไรต่างๆแล้วก็วางบิล
อือฮึ เฮ้ย
ภาษีทุกอย่างเลย <laughs> เยอะๆก็อันนี้เป็นงานละเอียดนะคะส่วนงานเรื่องแบบบุกพวกลุยอะไรเงี้ยก็จะเป็นทาง
ดูชักจะเยอะกว่าแล้ว <chuckles> อา เป็นงานพวก detail พวกนั้นเนาะ
ครับ
ใช
ทีมเฮีย่ ไปอีกทีม
ผมจะไปทางด้านพวกประมูลด้วยครับงาน
อืม
อา
ประมูลงานรับ
ใช่
จับ project ใช่
เหมา อา
ใช่ใช่
ไหมครับไป
ครับใช่
ค่ะ
คุยเพื่อที่จะเหมือนกับทำธุรกิจแล้วจะได้คุยกันด้วย concept ตั้งแต่แรกจบแล้วก็
ครับ
detail เดี๋ยวให้พี่ฝนจัดการให้
เอาง่ายๆก็คือนอกร้านผมจะทำครับ
ค่ะใช่
อะฮะ
ใช่
ในร้านเขาให้เขาดูครับ
<chuckles>
อันไหนเหนื่อยกว่ากัน
ก็น่าจะพอๆกันนะ
เหนื่อยทั้งคู่แหละครับ
เหนื่อยทั้งคู่ <chuckles> โอเค
ปวดหัวทั้งคู่แหละครับปวดหัวทั้งคู่
<laughs> ก็คือ แย่งกันทำค่ะงานเยอะ <chuckles>
แล้วแยกแต่ละสาขาครับต้องเราต้องคอยไปดูไหมครับแต่ละสาขา
ก็มีไปค่ะส่วนมากจะเป็นฝนไปวิ่ง
อืม ใช่ครับ
ไปเยี่ยมสาขา
ดูแลวิ่งอะไรใช่ก็เรื่องสต็อกเรื่องอะไรเงี้ยค่ะ
ครับเพราะผมไปไม่ได้ครับ ผมไปบ่อยไม่ได้ครับ
ทำไมล่ะครับ
เพราะพนักงานเป็นผู้หญิงอะครับ
อืม
อ๋อ
ครับ
<laughs>
ออกนอกพื้นที่แล้วอันตราย
ก็เลย ก็เลยต้องให้เขาอะไปดูครับ
<chuckles> ห่วงความปลอดภัยของตัวเองด้วย
<laughs> ได้
<laughs> ครับผม
<chuckles> โอเค
<chuckles>
ผมบอกว่าธุรกิจช่วงที่ผ่านมานี่มีหลายธุรกิจที่ประสบปัญหาเรื่องโควิด -19 โควิด
อืม
อืมๆครับผม
-19 แต่ธุรกิจกล้องวงจรปิดกับธุรกิจดาวเทียม รู้สึกว่าจะสวนทาง
ครับผม
ใช่ไหมครับผมเห็นไปหลายที่มา 2-3 ที่แล้วเขาบอกว่าเป็นโอกาสอันดีเลย
ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ
ครับผม
เล่าให้ฟังที่ผ่านมาช่วงโควิด
ใช่
2-3 เดือนเป็นไงบ้างฮะ
อืมขายดีมากเลยค่ะ
ก็ดีนะครับ
ช่างทุกคนก็มีรายได้ไปตามๆกันนะคะเพราะว่าอย่างน้อยลูกค้าไปไหนไม่ได้ใช่ไหมคะ
ครับผม ครับ
ครับ
ก็ซ่อมบำรุงบ้านดูแลบ้านอย่างเงี้ยก็ renovate ทั้งอุปกรณ์ดาวเทียมทั้งแต่งตกแต่งบ้านอะไรเงี้ยทุกธุรกิจก็คืออย่างเพื่อนกันที่ทำธุรกิจวัสดุก่อสร้างอะไรเงี้ยก็บอกก็ดีแต่ธุรกิจดาวเทียมก็ดีก็คือเอาไม่ทัน
ครับ ครับ
ผมว่าจริงๆแล้วอาจจะเป็นเพราะว่าความบันเทิงที่ง่ายที่สุดในบ้านมันคือการดูทีวี
ลูกค้าทุกคน ใช่ ใช่ใช่ค่ะ
ครับ
และในยุคที่แหมเงินมันก็ไม่ได้มีติดกระเป๋ากันทุกคนนะ
ใช่ ใช่ใช่
การดูทีวีกับการที่ติดกล่องครั้งเดียวไม่เสียรายเดือน
ใช่ค่ะ
ครับ
เป็นสิ่งที่คนต้องการมากที่สุดในการในยุควันนี้
ใช่
ครับผม
ค่ะ
ใช่ไหมฮะ
ถือว่าเป็นโอกาสเลยนะครับช่วงโควิด
ช่วงโควิดนี่ก็คือเป็นโอกาสเลย
ผม เห็นวันนี้มาร้านตั้งแต่แรกผมก็การันตีได้เพราะว่าเห็นออเดอร์ที่สั่งมาแล้วรับรองว่ามีลูกค้ารออีกเยอะ
<laughs> มีค่ะใช่
มีของเมืองเขานี่ของเต็มร้านเลย
ใช่ใช่ค่ะก็มีจัดส่งต่างจังหวัดด้วยอย่างเงี้ยค่ะ
ครับผมครับ
ครับมีสินค้าหลายๆอย่างมากเลยครับกล่อง GMZ ของเราผมก็ขอบคุณพี่ๆทั้งสองคนมากที่ช่วยสนับสนุนนะฮะ
<laughs> ค่ะ
กล่อง GMZ ของพี่ขายอยู่กี่รุ่นครับผม
ก็ตอนนี้จะมีอยู่GMM HD Smile แล้วก็GMM
ครับผม
HDI
ครับ
ครับ
แล้วก็ GMM Extreme อันนี้จะเป็น
Extreme
ครับ
Android นะคะบวกดาวเทียม
ครับ
เป็นไฮบริด
แล้วก็ใช่ค่ะแล้วก็เป็นGMM Stream อันนี้จะเป็น Android อย่างเดียว
อ่าฮะ Android แท้ๆอย่างเดียว
ใช่ใช่ค่ะ
คราวนี้แนะนำแต่ละตัวครับตัวไหนที่พี่คิดว่าขายดีสุดตอนนี้เลย
ตอนนี้ที่ขายดีสุด standard ก็จะเป็น HD Smile
HD Smile คือตัว
ใช่
ครับ
นี้นะครับ
ใช่ค่ะจะเนี่ยค่ะจะเป็นตัวนี้
ตัวนี้จะเน้น
เพราะราคาประหยัด
ใช่ค่ะ
ให้พี่ฝนกับ
ดีครับ
ตัวนี้ก็ถูก
พี่ชาญแนะนำให้หน่อยว่าทำไมตัวนี้ถึงลูกค้าชอบถึงขายดี
หนึ่งโดยพื้นฐานบางบ้านนะคะถ้าไม่มีอินเทอร์เน็ตอะไรเงี้ยเขาก็จะไปติดตั้งดาวเทียมแล้วก็กล่องตัวนี้จะใช้งานได้2ระบบเลยอะค่ะใช้ทั้ง
ครับผม
KU band แล้วก็ C band ใช่แล้วก็รองรับข้อดีก็คือจะมีอีกอันนึงเป็นมีพอร์ต
และ C band
HDMI แล้วก็มี AV แล้วก็มีสายทั้ง2ชนิดแถมให้ด้วย
ทีวีเก่าทีวีใหม่ดูได้หมด
จะ ใช่ได้หมดเลยค่ะไม่ต้องถ้าสายอันนี้ไม่มีก็ไม่ต้องซื้อเพิ่มในนี้แถมให้เสร็จสรรพเลยค่ะทีเดียว
ครับ ไม่ต้องซื้อเพิ่ม
มีคนชอบรูปลักษณ์ภายนอกไหมฮะว่า
ชอบค่ะลูกค้าชอบบอกรีโมทเสียอะไรอย่างเงี้ยค่ะสามารถกดปุ่มหน้าเครื่องได้จะมีปุ่มมีตัวเลขอะไรบอกตรงนี้สะดวกใช้งานง่ายใช่ค่ะลูกค้าก็เรียกหาอยู่
อ๋อฮะ สะดวกสบาย เพราะฉะนั้นตัวนี้ตอนนี้เลยขายดีที่สุด
ตัวนี้ ใช่ขายดีที่สุดใช่ค่ะสมาย
HD Smile ราคาไม่แพง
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 ฟังก์ชันครบ
ครบ
ครับ
พื้นฐานมีหมดทุกอย่างมีของแถมหมดทุกอย่างด้วย
ใช่ คุณสมบัติรูปลักษณ์ได้เลยค่ะ
ครับโอเคแล้วตัวต่อมาครับที่ผมว่าขายดีรองลงมาอีกตัวหนึ่งครับ
ขายดีรองลงมาก็จะเป็นGMM HDI
HDI
อ๋อ
ตัวนี้
ตัวนี้
มีฟังก์ชันเสริมนะคะก็จะเป็น ดู YouTube ได้ที่เพิ่มขึ้นมานะคะดู YouTube ได้ลูกค้าแบบใส่จานดาวเทียมเสร็จเบื่อเบื่ออย่างเงี้ยเปิดช่อง YouTube เลยค่ะดูเพลงดูอะไรได้ตัวนี้นะคะ
Connect อินเทอร์เน็ตโดยวิธีการทำยังไงครับ
ก็ connect Wi-Fi ในบ้านได้หรือสามารถเชื่อมต่อ
มี ด้วยเสา Wi-Fi ที่แถมมา
ใช่ที่แถมมาอันนี้มีเรียบร้อยแล้วแถมมาแล้วก็
ครับผม
รูปลักษณ์ในกรณีถ้าติดตั้งวางไว้เนี่ยค่ะไม่ต้องหาที่วางให้เกะกะเลย
อ่า
ดีไซน์เขามาใหม่แล้วค่ะแปะไว้หลังทีวีเลยค่ะแล้วก็มีจอมอนิเตอร์นะคะแปะอยู่ข้างๆขอบทีวีได้แล้วเราก็เป็นเซ็นเซอร์ในการยิงรีโมทเอา
อ่าใช่ครับ กล่องเดียวกล่องเล็กๆแถมเสา
ใช่
Wi-Fi 1เสา
ใช่
แล้วก็หน้าจอที่บอกเลขช่อง
ครับ
ใช
หรือสถานะการทำงาน
่ ใช่ใช่ค่ะ
ที่สามารถซ่อนกล่องนี้ไว้ข้างหลังทีวี
ได้ค่ะมี
ครับ
แล้วก็เอาแค่เซ็นเซอร์ออกมาแปะไว้ข้างหน้า
กาวมีอะไรแปะให้ จ้ะใช่
ก็ประหยัดพื้นที่ในการใช้งาน
ใช่ใช่ค่ะใช่ค่ะ
โอ้โห
ตัวนี้ก็แล้วก็รับ Wi-Fi ดู YouTube ดูอะไรได้สะดวกด้วย
ดาวเทียมได้ทั้ง 4KU
ได้ค่ะได้ 2ระบบเลยใช่ค่ะ
ได้เหมือนกัน แล้วก็ OTA ยากไหมครับ
OTA ไม่ยากค่ะ
ไม่ยากครับ
ถ้าปกติแล้วถ้าสัญญาณจานดีอยู่อะไรปกติแล้วเครื่องเสียบปุ๊บก็ติดเลยค่ะ แล้วก็
แต่
ในกรณีถ้าเปลี่ยนย้ายจานหรือข้ามจานก็เพียงแค่เรากด9988มันก็จะหาสัญญาณดาวเทียมให้เราใหม่
อ่า ค้นหาหัว RB อัตโนมัติ
ใช่ใช่ค่ะตัวนี้ง่ายค่ะใช้งานง่าย
โอเคนี่คือตัวรองลงมาครับ ตัวต่อไปคือตัวกล่องอะไรครับ
กล่องExtreme เลยค่ะอันนี้
Extreme ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ครับ
อันนี้ 2 in 1 เลยค่ะตัวนี้
อันนี้ให้เฮียไหมครับ
อันนี้ให้เฮีย
อ๋อ ครับผม
ลักษณะพิเศษ
ก็ เป็นกล่อง Android นะครับที่ built in เครื่องรับสัญญาณดาวเทียมไว้ในตัวเองเรียกว่า Hybrid นะครับซึ่ง interface HDMI ได้ถึง 4K แล้วนะครับแล้วก็
อ่า สำหรับจอ 4K
ใช่ครับรองรับจอ 4K แล้วก็สามารถconnect กับ Wi-Fi ในระดับ 5G นะครับ
มีผม ได้
Dual Band ครับ
Wi-Fi 2 band
ใช่เป็น
ทั้ง
อืม
Dual Band แล้วนะครับใช่ครับ
2.4และ 5
ใช่
เป็นเครื่อง Dual Band ฉะนั้นสะดวกกับลูกค้าที่
อ่า
จะหลบเลี่ยงเอา 2.4 ใช้กันเยอะโทรศัพท์วุ่นวายนะครับอาจจะทำให้ดูแล้วกระตุกนะครับก็หลบไปใช้
<laughs> ครับ
5G
5จิก 5G เดี๋ยวนี้
นะครับ
5 จิกเดี๋ยวนี้นี่วิ่งกัน
ครับ
200-300 เป็นอย่างต่ำเลยนะฮะ
ครับผม ครับ
ใช่ค่ะ
speed อินเทอร์เน็ต
รองรับพวก 802 AC นะครับก็
ครับ
สามารถเชื่อมต่อ bandwidth ได้ถึง10 88 80 เมกะบิต
ครับ
นะครับครับผมก็อันนี้ได้เปรียบกว่า
ใช่แล้วก็สำหรับคนที่ไม่อยากมี2กล่อง
ครับ
ในบ้านสลับไประหว่างดาวเทียมดูแบบที่ real time
ครับ
ดูรายการถ่ายทอดสดจริง
ใช่ครับ
หรือดูย้อนหลังดู YouTube โหลดแอปพลิเคชัน
อืม
ครับผม
ดูหนังดู Netflix ดูหลายๆอย่าง
อันนี้ผมลองเล่นเกมแล้วนะครับเอาจอยสติ๊กมาเชื่อมต่อแล้วให้ลูกชายเล่นเกมครับก็โอเคนะครับ
ลูกชายชอบ
ชอบครับชอบ
เร็วทันใจดีไหมฮะ
ใช่ครับ
ค่ะ
ใช้งานได้ดีนะครับ
ต่อจอยด้วยบลูทูธ
ใช่ครับต่อจอยด้วยบลูทูธ
จริงๆแล้วต่อคีย์บอร์ดก็ด้วยบลูทูธได้ด้วยถ้าจะต้องใช้งานร่วมกัน
ได้ครับ ใช่ครับก็โอเคนะครับก็รองรับ
ใช่ค่ะ
แสดงว่ามันโหลดแอปเกมบน
งานได้หลากหลาย
Play Store ได้เหมือนกับมือถือเลย
ใช่ครับใช่ครับแล้วก็มีเกมให้เล่นฟรีๆมากมายนะครับ
อืม <laughs>
เนี่ยค่ะตอบโจทย์สำหรับลูกค้าที่ทีวียังไม่ใช่
นะครับ
Android
ถ้าวันนี้คิดจะซื้อกล่องเดียวในบ้าน
อ่า
แล้วอยากมีทั้งดาวเทียมอินเทอร์เน็ตหรือโหลดแอปต่างๆความบันเทิงทุกอย่างครบอยู่ในนี้หมดเลย
ใช่ครับ ครับ
โอ้โหนี่คือ GMM Z Extreme
Extreme ครับ
โอเคครับขอบคุณอาจารย์
อาจจะมองไม่ค่อยเห็นแวบๆหน่อย
ตัวนี้นะฮะแล้วตัวอีกตัวหนึ่งสุดท้ายแล้วครับอันนี้ที่ร้านที่ขายอยู่ตัวนี้ครับ
อ่ะเฮีย ตัวนี้ค่ะก็จะเป็นรุ่น Stream นะคะ ตัวนี้จะก่อน Extreme แต่ว่า
ครับ
ครับ
ความต้องการของตลาดยังมีอยู่ค่ะตัวนี้เพราะว่าตัวนี้จะเป็น Android เอามาทดแทน
Android อย่างเดียว
ครับ
ทีวีของลูกค้าที่เป็นจอรุ่นเก่าๆนะคะก็สามารถเอาไปเสียบแล้วทำให้ modify ให้เป็น smart ได้เลย
ครับตัวนี้ถ้าสมมุติว่าใครไม่สะดวกติดจานดาวเทียมเลย
ใช่ค่ะเอาตัวนี้ไปใช้ได้
ไม่จำเป็นต้องมีไฮบริดหรอกอันนี้คือไม่ต้องใช้เสา
ใช่ค่ะ
ครับ
ไม่ต้องใช้จาน
ใช่ค่ะ
ต่ออินเทอร์เน็ตอย่างเดียว
ใช่ค่ะเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตอย่างเดียว
ครับ
ใช้ได้ทั้งสายแลนและ wireless
ใช่ครับ Connect ได้ทั้ง 2ระบบแต่ตัวนี้จะจับที่2
ถูกไหมฮะ
2.4ครับผม
2.4 จิกนะฮะแล้วก็โหลดแอปพลิเคชันได้เหมือนกับตัว Extreme เลย
ใช่ค่ะได้ทุกอย่างเหมือนกันหมดเพียงแต่ว่าไม่มีของกลุ่ม
ครับ
satellite เข้ามาร่วม อันนี้จะเป็นเดี่ยวๆเลยค่ะเป็น
ครับ
Android เดี่ยวๆเลย
ซึ่งวันนี้เนี่ย
ย้ายไปไหนก็ได้
เห็น detail สินค้าแล้วเดี๋ยวช่วงท้ายมีราคาพิเศษมาก
มีค่ะเดี๋ยวจะจัด
ครับ
ราคาพิเศษมาก
ให้เลย <laughs> ค่ะ
<laughs> นะครับ โอเคนั่นเป็นสินค้าทั้งหมดที่ทางพี่ชาญช่วยสนับสนุนอยู่นะฮะต้องไปดูตอนนี้ครับว่าโชคดีวันนี้ผมมาพร้อมทีมกล้องที่มาเก็บภาพตั้งแต่เช้า
ค่ะ
นะครับแล้วก็มีพี่ๆเนี่ยพูดถึงรายละเอียดของกล่องที่เขาชอบ แล้วก็เป็นจุดขายแล้วก็ชื่นชมมีชื่นชมการบริการของร้านค้าด้วย
ครับผม
จะเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันเลย
ผมช่างมนัสนะครับก็เหมือนเปิดร้านแหละแต่ยังไม่ เรียบร้อยก็เลยมาทำจานดาวเทียมเหมือนเดิมที่เคยอยู่ภูเก็ตจานดาวเทียมแอร์แล้วก็ซ่อมเครื่องซักผ้าตู้เย็นอะไรประมาณก็ส่วนมากที่หลักๆเลยก็สมายมันมีพร้อมอ่ะเพราะมันมีสาย AV อะไรส่วนมากแถวบ้านนอกจะเป็นจอทีวีจอเก่าไงจอตู้อ่ะมันก็สะดวกเราไม่ต้องไปหาสาย AV เพราะคนบ้านนอกก็มันทุนน้อยไงก็เลยเอาง่ายๆแนะนำง่ายๆตั้งแต่เริ่มมาอยู่ที่บ้านเนี่ยก็ครั้งแรกก็มาร้านนี้เลยก็เขาก็ต้อนรับดีโอเคก็ไม่มีอะไรก็กันเอง
สวัสดีครับผมชื่อสราวุธเป็นลูกค้าร้าน BD นะครับการบริการดีนะครับก็คือตอนนี้สนใจเรื่องกล้องวงจรปิดก็เลยแวะมาเลยครับตั้งใจมาเลยเฮียจะดุๆหน่อยแต่ว่า ดุแบบจริงใจ <laughs> จะไปสั่งกล้องวงจรปิดนะครับแต่มันไม่สามารถพิสูจน์ได้อันนี้ก็คือมันจะมีการเทสมีการลองได้ผมก็เลยมั่นใจมากกว่าที่จะมาติด
ครับ สวัสดีครับ ผมชื่อนายธีรวัฒน์แสนสันเทียครับ เป็นช่างอิสระ ติดจานดาวเทียมกล้องวงจรปิดครับ แต่วันนี้ผมมาขอเสนอกล่อง GMM Z รุ่น SDI ครับ ที่สามารถรับจานดาวเทียมได้รับ Wi-Fi รับอินเทอร์เน็ตได้ในตัวเดียวกัน และก็ราคาที่ไม่แพงมากครับ ผมเป็นลูกค้าของร้าน BD นี่ประจำครับ มาบ่อยมาเรื่อยครับ มาประจำการ take care ของเจ้าของร้านนี่ดีมากเลยครับ
สวัสดีครับผมนายวิรุณภูริเลิศมณิชครับผมใช้บริการกับที่ร้าน BD Communication โดยเป็นประจำเป็นลูกคู่ค้ากับ ร้าน BD มานับ 10 ปีแล้วครับ ปัจจุบันนะครับก็รับติดตั้งจานดาวเทียม ซ่อมจานดาวเทียม แล้วก็ให้คำแนะนำแล้วก็อุปกรณ์ด้านอิเล็กทรอนิกส์อื่นๆด้วยนะครับ จากที่ประสบการณ์ที่แนะนำให้ลูกค้านะครับ แล้วก็ติดตั้งมานะครับ ผมจะเป็นแนะนำให้ลูกค้าแถวบ้านผมจะนิยมใช้ SD Smile ครับเพราะว่า เป็นสินค้าที่ คืออาจจะเป็นที่อยู่ในชุมชนที่ไม่ค่อยเข้าถึงอินเทอร์เน็ตเท่าไหร่นักนะครับ เลยจะไม่จำเป็นต้องใช้รุ่น Extreme อะไรพวกนี้ครับ ก็จะเป็นรุ่นที่ค่อนข้างครอบคลุม ใช้กับทีวีรุ่นเก่ารุ่นใหม่ ก็ได้นะครับว่ามีสายสัญญาณมาให้ และอีกอย่างที่สำคัญคือจะมีช่องกดด้านหน้ามีตัวเลขบอกช่องทำให้ใช้การได้ง่าย เรื่องของรีโมทเสียรีโมทถ่านหมดอะไรก็ยังสามารถปรับเปลี่ยนช่องได้ และอีกข้อที่อย่างคือสามารถOTA ได้ง่ายครับ โดยการกด 9988 จากที่มาใช้บริการที่ร้าน BD Communication นะครับ เพราะว่าร้าน BD เขาจะมีการ support ลูกค้าค่อนข้างดี มีการให้แนะนำติดกับช่างน้องใหม่หน้าใหม่ หรือช่างที่คิดจะเข้ามาวงการของการเป็นช่างจานดาวเทียมนะครับ เขาจะให้ข้อมูลเกี่ยวกับการติดตั้ง ต่างๆ ที่เรายังไม่รู้หรือมีการปรับเปลี่ยนข้อมูลต่างๆ ของระบบจานดาวเทียม ทุกๆด้านนะครับ เราสามารถติดต่อเข้ามาสอบถามรายละเอียดแม้กระทั่งราคาหรืออะไรต่างๆเนี่ยเขายินดีที่จะสนับสนุนค่อนข้างจะให้ข้อมูลได้ดี
ครับแล้วก็นั่นคือเสียงจากพี่ๆช่างและลูกค้าของร้าน BD ทุกคนเลยนะฮะแบบฟังแล้วชื่นใจมากแล้วก็รู้สึกว่าตัวผมเองที่เป็นคนที่ทำผลิตภัณฑ์ก็ชื่นใจตามไปเหมือนกัน คำชื่นชมขนาดนี้ที่พี่ๆช่างหรือลูกค้าเนี่ยพูดถึงร้านและพูดถึงสินค้าแสดงว่าพี่ฝนต้องมีเทคนิคการขายหรือการดูแลที่ดีมากอยากให้พี่ฝนแชร์ให้เพื่อนๆทุกคนได้ฟังหน่อยว่ามีเทคนิคการขายยังไง
ค่ะเทคนิคการขายของผลนะคะก็คือ อยู่ที่ใจค่ะใจของเราเองถ้าเราต้องการอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็จะถ่ายทอดให้กับลูกค้าที่เราบริการนะคะ ไม่ว่าลูกค้าต้องการอะไร ก็เหมือนเราต้องการเหมือนกัน
อือฮึ
ทั้งการบริการทั้งสินค้าทั้งคำแนะนำใช่ไหมคะทุกอย่างก็คือฝนก็เลยทำให้แบบลูกค้าประจำกันเยอะในพื้นที่อย่างเงี้ยค่ะและต่างพื้นที่ที่เคยได้ใช้บริการอยู่ก็กลับมาใช้ใหม่
อืม
อย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
คือมัดใจลูกค้าให้อยู่กับเราเลย
ใช่ใช่ค่ะก็คือเหมือนแบบใจเขาใจเราเนาะบางครั้งลูกค้าเนี่ยเศรษฐกิจแบบเนี้ยค่ะ
อือฮึ อืม
บางครั้งก็ค่าใช้จ่ายสูง
ครับ
เราก็ ถ้าเกิดว่าอันเก่าใช้ได้เราก็จะแนะนำลูกค้าว่าเออเอากลับมาใหม่นะเดี๋ยวเราจะทำให้อะไรเงี้ยก็ไม่ได้คิดค่าใช้จ่าย
อือฮึ อืม
แต่ถ้าเกิดซื้อจากที่อื่นมาก็ไม่แน่เหมือนกันนะคะ <chuckles>
แสดงว่า ซื้อออนไลน์ก็มีข้อดีข้อเสีย
ค่ะใช่ใช่ค่ะ
ครับ
เพราะวันนี้คนขายออนไลน์กันเยอะมากคุณหมอเทคนิคการขายคือเราต้องออนไลน์เราต้องไปออนไลน์ให้ได้
ใช่ใช่ค่ะ
ครับ
ก็คือฝนก็ทำเหมือนกันก็ต่อสู้ก็ทำเหมือนกันค่ะทางที่ร้านเราก็ทำเหมือนกันเรื่องออนไลน์แต่ฝนจะเน้นหลักๆคือฝนจะเอาหน้าร้านมากกว่าเพราะว่าเราต้องดูแลลูกค้าในพื้นที่ของเราให้ดีที่สุดก่อน
ต่อสู้ยังไงครับ ครับ อืม อือฮึ
แล้วเรื่องออนไลน์ก็เป็นอันดับ 2 นะคะ
อ๋อเมื่อกี้ผมเห็นช่างพี่ๆคนหนึ่งเขาบอกใน VTR บอกว่าเฮ้ยเราก็เป็นคนแบบต่างจังหวัดเป็นคนบ้านๆอะไรอย่างเงี้ยแหละการบริการดูแลมันก็ต้อง
ใช่ ใช่ค่ะ
นะ
ใช่ค่ะ
ครับ
ออนไลน์บางทีเข้าถึงไม่ได้
ใช่ ใช่ค่ะเพราะว่าบางทีเนี่ยลูกค้าในพื้นที่เนี่ยถ้าเรายังดูแลไม่ดีที่สุดแล้วออนไลน์ถ้าเราไปทำแล้ว
ครับ
ก็มีค่ะทุกคนที่สั่งออนไลน์มีเยอะแยะแต่เรื่องการบริการเขาไม่ได้ใช่ไหม
สุดท้ายมันจะกลายเป็นเรื่องราคาอย่างเดียว
ใช่ใช่ค่ะเป็น
ครับ
ถูกไหมฮะ
เรื่องราคาอย่างเดียวแล้วอีกอย่างอืม
คือออนไลน์เขาจะไม่สามารถ support หรือแก้ไขปัญหาร่วมนะครับ
อืม
ครับ
ต้องใช้คำว่าร่วมนะครับเพราะว่า เวลากลุ่มช่างของเราเนี่ยเพื่อนๆช่างเราเนี่ยไปทำงานหน้างานแล้วมีปัญหาเนี่ย นะฮะถ้าเป็นออนไลน์ก็ไม่สามารถที่จะ support ได้แต่อย่างของเราเนี่ยเรานอกจากที่เราจะขายแล้วเรายังให้ความรู้ควบคู่กันไปด้วย
อืม อืม
ก็คือ ปัญหาของเขา ก็คือปัญหาของเรา
ใช่
อืม
เราก็ต้องเอาเข้ามาพิจารณาแล้วก็
ค่ะ
ในงานต่างๆไม่ว่าเล็กว่าใหญ่ เราให้ consult ได้แล้วเราก็ให้คำแนะนำนะครับหาทางออกร่วมกันนะครับ
อืม อันนี้สำคัญมากคือคำที่อยู่ในใจคือปัญหาของเขาคือปัญหาของเรา
ครับผม ใช่ครับก็คือ
ใช่
เขาจะได้อุ่นใจในการ
นอกจากการขายแล้วเราต้องให้
ใช่ใช่
บริการ
ความรู้ด้วย
ค่ะเราต้องดูแลและช่วยเขาแก้ปัญหาได้ด้วย
นะครับผมใช่ครับ
อืมโอ้โฮอย่างงี้เป็นลูกค้ากันยาว
อืม ใช่ค่ะก็ดูแล
ครับผม
นะครับ
กันอยู่ยาว
ก็ฝากไว้ครับสระบุรีลพบุรีอ่างทองสิงห์บุรีนครนายกโคราช
<chuckles> ใช่
ครับ
ดูแลหมด
ละแวกนี้ให้เราดูแลได้หมดทั้ง 3
ได้
ได้ครับ
สาขาถูกไหมครับ
ค่ะ
ได้ครับ
อะฮะโอเค ถึงช่วงท้ายครับวันนี้ที่บอกไว้ว่าสินค้าทุกอย่างแนะนำให้รู้จักทั้ง4รุ่นแล้วนะครับคราวนี้เนี่ยมีราคาพิเศษที่วันนี้ซื้อได้เฉพาะ ที่นี่
ครับผม
และกำหนดวันด้วยใช่ไหมครับ
ค่ะก็มีกำหนดวันนิดนึงเพราะเป็นราคาโปรโมชั่นถูกมากค่ะโดยปกติแล้วจะไม่ค่อยได้จัดกันนะคะทีนี้ว่า
อือฮึ สินค้าพิเศษทั้ง4รุ่นตั้งแต่วันที่เท่าไหร่ถึงเท่าไหร่ครับ
ตั้งแต่วันที่8ถึง14มิถุนายนค่ะ
ครับ
นะคะปีนี้นะคะ
เอาช่วงเดียวครับเอาช่วงเดียวครับเอาระยะหนึ่งครับ
มาซื้อที่หน้าร้านนี้เลย
ค่ะใช
มีตัวไหน่บ้างครับพี่ฝน
ก็จะมีGMM Smile นะคะตัวนี้ค่ะ
ตัวนี้
ปกติหน้าร้านหรือทั่วไปก็ราคา500กว่าบาทนะคะตัวนี้เราขายอยู่450บาทเราให้โปรโมชั่นค่ะ7วันนะคะใช่
อือฮึ 8 ถึง 14
8ถึง14 นะคะ
อือฮึ
ครับ
แล้วก็มีอีกนะคะเป็น HDI
สมายปกติเดิมขายอยู่เท่าไหร่ครับ
ค่ะ 500ถ้วน
500ถ้วนตอนนี้เหลือ 450
ค่ะ ใช่เหลือ450คือเราต้องบอกตรงๆค่ะว่าราคา
จริงๆราคาปลีกเมื่อกี้ก็ไม่แพงแล้วนะ
ไม่แพงค่ะใช่เพราะว่าที่ร้านเราไม่แพงค่ะเพราะ
ครับ คือเราขายไม่แพงอยู่แล้ว
อืม
หนึ่งเราก็ตอบโจทย์ที่ว่าเราก็ต้องสู้กับระบบออนไลน์ด้วยนะคะ
อืม
ครับ
สู้กับลูกค้า ในพื้นที่ออกนอกพื้นที่ด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ช่วยกันเราจะได้เอาไว้บริการกัน
ครับ จาก 500เหลือ450
ใช่
โอ้โหมัน
นี่กำไรหนูเลยนะ
ลดแล้วลดอีก โปรตัวต่อไปครับพี่ฝน
<laughs> ค่ะโปรตัวต่อไปจะเป็น HDI ค่ะตัวนี้จากปกติขายอยู่690 บาท
ก็ไม่แพงแล้ว
ค่ะไม่แพงค่ะก็เราให้โปรโมชั่น 8-14 มิถุนายนนี้นะคะราคา 490 บาทค่ะ
ลดไป 200 บาท
ค่ะลดไปเลยค่ะ
ครับ
โอ้โห
ใครอย่ามาว่าทีหลังนะว่าซื้อไปแล้วแพงค่ะ
อันนี้จัดหนักครับ ครับ
ไม่ได้ต้องซื้อเฉพาะ8
<laughs> อันนี้คือ
ถึง 14นี้
ครับเฉพาะช่วงโปรโมชั่นเท่านั้น
ใช่เป็นโปรโมชั่นเป็นโปรโมชั่นนี้เท่านั้นนะคะ
ครับผม
โอเคนี่ตัว HDI ครับอันนี้เป็นโปรของกล่องดาวเทียม
ค่ะเป็นกล่องดาวเทียม
ยังมีโปรของกล่อง Android ด้วย
มีโปรของกล่อง Android ด้วยมีลูกค้า
ครับ
นี่ครับ
ติดต่อเข้ามาทาง
เมื่อกี้ที่บอกว่า
inbox เหมือนกันค่ะนี่ค่ะ
บ้านเราไม่ติดดาวเทียมบ้านเราติดอินเทอร์เน็ตอย่างเดียว
ครับ
ใช่อันนี้เหมาะเลยค่ะพวกคอนโดอพาร์ตเมนต์อะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่ต้องไปติดให้ กวนใจเลย ใช้ Wi-Fi อย่างเดียวเนาะอันนี้เป็น
นอกจากราคาเต็มครับ
จากราคาเต็มตัวนี้จะอยู่ 1,790 บาทนะคะเราโปรโมชั่นวันนี้จะเหลือ
วันนี้เหลือ
1,490 บาทค่ะ
หายไป 300 บาท
หายไปเลยค่ะ300
ได้ข่าวว่ามีบริการพิเศษด้วย
มีค่ะถ้าอยาก ได้ช่องอะไรพิเศษหรือ
ฟังก์ชันพิเศษในการทำงาน
ฟังก์ชันพิเศษในการทำงานเพิ่มเติมนะคะติดต่อได้หลังไมค์เลยค่ะ <laughs> เรา
ครับ ครับ
เราไม่
มีไม่ให้ผิดหวังแน่นอน
รับรองว่าความบันเทิงอยู่ในกล่อง Android นี่มันจะ
<laughs> ครบเลยครบเลยค่ะ
เกินสิ่งที่คุณคาดหวังแน่นอนถ้ามา
ใช่ ใช่
ครับ
ร้านนี้
ใช่ใช่ค่ะ
โอเคอันนี้เป็นโปรของ Z-Stream จาก 1,790 เหลือ
ใช่
ครับ
1,490 นะครับอีกตัวสุดท้ายครับ
ใช่ค่ะ อีกตัวสุดท้ายนี่เป็น
ตัวพรีเมียมของเราเลย Extreme
พรีเมียมเลยค่ะใช่เป็นไฮไลท์เลยนะคะตัวนี้
ครับ ตัวนี้ไฮไลท์มากครับ
ค่ะตัวนี้สุดยอดของ GMM แล้วค่ะตัวนี้ค่ะ จากราคาปกติอยู่
1,990 บาท
ใช่จากราคาอันนี้เป็นโปรโมชั่นเป็นโปรโมชั่นจากราคา
เฮ้ยไม่ใช่ฮะ อ๋อจาก 3,390
จาก 3,390 บาทนะคะตอนนี้วันนี้เราจัดโปรโมชั่นอยู่
อ่าฮะ
1,990 บาทเนี่ยค่ะ
หายไป1,000
ครับ
ใช
กว่าบาท
ครับรีบเลยครับสำหรับตัวนี้
่ คือได้ของมาแล้วก็โพสต์ทำออนไลน์นะคะมีลูกค้า inbox เข้ามาหลายท่านแต่ทีนี้เราก็เลยเบรกไว้ว่าเดี๋ยวรอวันนี้นะ เดี๋ยวจะมีโปรโมชั่นพิเศษเราก็ยังห่วงลูกค้าค่ะ
ผมจะบอกเลยว่าตัวเนี้ยมีขายในห้างด้วย
ว่า
ครับ
ใช่ราคาสูงนะคะ
ราคาที่พี่ฝนพูดมารับรองไม่มีทางที่จะซื้อได้ในห้าง
ค่ะซื้อไม่ได้แน่นอนค่ะ
ครับผม แล้วตัวนี้แนะนำเลยนะครับ เพราะว่าเป็น 2 ระบบนะครับ
อืม
2 in 1 ฉะนั้น เน็ตกระตุกไม่เสียอารมณ์นะครับ
อืม
ยังเปิดดาวเทียมมา
ใช
ดูต่อ่ได้
ใช่ได้
แต่
นะครับ
สองระบบ
ถ้าวันไหนฝนตกจานไม่สามารถใช้ได้ก็จะกลับมาใช้เน็ต
ใช่ครับใช่ครับ
ใช่ค่ะได้สองระบบได้แล้วก็ได้ทุกอย่างเลยอยากค้นหาอยากดูอะไรที่เป็น
นะฮะ
entertainment ได้หมดเลยค่ะ
ครับผม
เรียกว่าคนที่บ้านเนี่ยถ้าใช้
แล้วก็มีแพ็กเกจเสริม
Home Entertainment หรือชุด Home Theater อะไรพวกนี้อยู่
ครับ ครับผม
คุณต้องการความคมชัดต้องการความตอบรับความบันเทิงที่ครบทุกรูปแบบตัวนี้แนะนำเลย
ครับ ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
หรือจะดูกล้องวงจรปิดก็ได้นะครับ
เฮียมีแอปกล้องวงจรปิด
อืม ใช
ไม่ต้องลาก่สายนะครับ
ที่สามารถลงนี้ได้
โหลดแอปพลิเคชันกล้องวงจรปิดไปนั่งดูใครมาข้างบ้าน เห็นหมดครับ สะดวกครับ
ใครอยากรู้ว่าใช้กล้องวงจรปิดโดยการดูผ่านทีวีด้วยกล่องนี้ที่บ้านยังไง
ครับ
มาถามเฮียที่ร้าน
ได้เลยครับ
ได้เลยค่ะ
เดี๋ยวเฮียโชว์ให้ดู
ยินดีครับ
<chuckles>
ยินดีให้คำแนะนำครับ
รับรอง 1,990 ดูกล้องวงจรปิดได้ด้วย
คุ้มมากครับ ใช้ได้ทุกระบบครับ
ต้องใช้เซิร์ฟเวอร์ไหมครับ
ไม่จำเป็นนะครับ
ไม่จำเป็นต้องใช้อีก
ใช่ครับผม
โอ้โหระบบเดิมที่คนเคยมีจบวันนี้ 1,990 8 ถึง
ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับ
14 นี้เท่านั้น
ครับผม
ใช่
พิเศษมากกว่านั้นวันนี้ครับ ถ้าเป็น 10 ท่านแรกที่เดินเข้ามาซื้อ
อือฮึครับ
ค่ะซื้อกล่องอะไรก็ได้นะคะของ GMM นะคะ
ทีมงานผม ใช่ฮะ
จะมีของแถมพิเศษเพิ่มไปอีกนะคะ
ผมขออนุญาต นี่ครับ ช่วงนี้เขากำลังฮิตครับ เพราะว่าไปห้าง
เนี่ยค่ะ
ครับ
ไปร้านสะดวกซื้อ
ใช่ลดโลกร้อนค่ะ <chuckles> กระเป๋า
ครับกระเป๋าพ่อกระเป๋าผ้า
เราจะไม่มีกระเป๋าผ้า
ผ้า
<laughs> ทีแรกผมบอกกระเป๋าพ่อ
เข้าไปกับหน้ากากผ้า
พูดผิดครับกระเป๋าพ่อกระเป๋าผ้านะครับกระเป๋าผ้าครับ
<laughs> กระเป๋าผ้า
กระเป๋าพ่อใช่ไหมฮะ
<laughs> กระเป๋าผ้าครับ
<laughs> นี่ค่ะ
นี่ครับ
เราจะแถมให้นะคะสำหรับ 10 ท่านแรกนะคะ ที่เข้ามาซื้อ
อ่าฮะ
Product ของ GMM ทุกรุ่นเลยนะคะ
ทุกรุ่น 10 ท่านแรก
ค่ะจะมีกระเป๋า
ครับ
ลดโลกร้อนนะคะใบนี้แถมให้ค่ะ
ลดโลกร้อนครับ
ไปสะพายเก๋ๆ
โอเค
เดินตามท้องตลาดหรือตามห้างอะไรเงี้ยค่ะได้
ครับ
ดีไซน์ไม่มีที่ขายมีนะฮะเป็น
ใช่ที่ไหน
Limited Edition นะครับ
ค่ะใช่ใช่ค่ะ
10 ท่านแรกนะครับ สุดท้ายครับ พูดมาทั้งหมดทุกอย่างเลย คนจะเดินทางมาที่นี่ครับ ผมอยากให้พี่ฝนกับพี่ชาญฝากคนละเรื่องแล้วกัน พี่ฝนฝากเรื่องของการเดินทางมาหน่อยครับ เดินทางมายังไงครับในร้าน BD Communication
ของเราก็จะมีปักหมุดอยู่ใน GPS ก็มีนะคะ เพียง search คำว่าบริษัท BD Communication Network จำกัดค่ะ มันก็จะพามาเลยถึงร้าน
แล้วถ้า
ถ้าไม่ถึงก็โท
ครับ
<laughs> รได้ค่ะ 036731575 หรือจะต่อสายตรงหาฝนก็ได้ค่ะ 0655329793 ค่ะ
ครับถ้าพูดถึงที่ตำแหน่งที่ตั้งร้านตรงนี้อยู่บนถนนอะไรครับ
ถนนพิชัยรณรงค์สงครามค่ะ
พี่ชัย
ครับ
ครับ
เลยแยก
แยกบายพาสเสาให้ค่ะ
บายพาส
บายพาสมานิดเดียวเอง
นิดเดียวค่ะ ประมาณห่างจากแยกสักประมาณ 100-200 เมตรเองค่ะ
โอเค ถ้ามาไม่ถูกโทรเบอร์อะไรหรือติดต่อที่ไหนได้บ้างนะฮะ
ก็เบอร์เฮียได้อีกเบอร์หนึ่งค่ะ
ก็ ครับก็ทางผมได้อีกเบอร์หนึ่งครับ
โทร
0863399463 ครับ แล้วก็เบอร์เมื่อสักครู่ที่ได้บอกไปแล้วนะครับ อันนั้นได้ทั้งหมดแล้วครับ ทุกช่องทางนะครับ หรือจะดูในเว็บเพจก็ได้ครับ
เว็บไซต์ชื่ออะไรครับ หรือ Facebook
เว็บไซต์ Facebook ครับ
ครับ
เพจครับ เพจครับของ BD ครับ BD ครับ
เป็นบริษัทเลย
ใช้ชื่อ Facebook ว่า BD Communication ภาษาไทยใช่ไหมฮะ
Communication Network ครับผม
โอเค
ครับ
มี LINE Group ไหมครับ หรือมี LINE แอดไหมฮะ
LINE@ ตอนนี้
ไลน์แอดมี
<chuckles> อาจจะติดขัดอยู่นิดหน่อยครับ
ไลน์แอดมี ไลน์ร้านนะคะ
มีอยู่ครับแต่ยัง
อ่าฮะ อยู่ในช่วง
ครับผม
กำลังปรับปรุง
ใช่ครับ
โอเค งั้นก็โทรมาหรือ
ครับผม
ค่ะ
เข้าหน้าที่ Facebook ติดต่อ Inbox Message หรือไม่ก็ขับรถมาเมื่อกี้ง่ายๆ
ครับผม ครับ
ใช่ค่ะ
เลยแยกมานิดเดียวเองแค่นั้นเอง
ครับผม
GPS พามาถึงค่ะ
ใช่ครับ
โอเค
มาไม่ถูกโทรมาบอกครับ
<chuckles>
จะไปรับครับ ครับผม
<laughs> นี่ค่ะ
ผมว่าเฮียนี่มี สุ่มเสี่ยงมากในการที่อยากจะออกนอกร้านตลอดเวลา <laughs> ชอบไปเยี่ยมสาขามาก
ยินดีครับ
ชอบไปเยี่ยม
เลยไปไม่ได้
ยินดียินดีให้บริการครับที่ดีที่สุดครับ
สาขา ค่ะ
<laughs> โอเค วันนี้สนุกสนานแล้วก็ได้ความรู้ครบถ้วน แล้วก็แนะนำสินค้าจนถึงบริการต่างๆ
ครับผม ครับผม
ก็หวังว่า BD Communication จะสนับสนุน GMZ ด้วยดีเสมอมาแล้วตลอด
ครับ
ยินดีเลยค่ะจ้า
ไปนะครับ วันนี้ขอบคุณมากทุกคนที่รับชมพี่ช่างทุกคนลูกค้าเรื่องนี้อยู่ไลฟ์กับเรานะครับ
ครับผมครับผม
มีอะไรติดต่อเข้ามาที่หน้าเพจของ BD Communication วันนี้ หรือโทรเข้ามาอย่างเมื่อกี้ที่บอกไว้นะฮะ โอเค งั้นโอกาสนี้เราขอลาทุกคนไปก่อนเลยแล้วกันนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ